นะครับ การติดตั้ง ควิกชิพเตอร์ นะครับ ก็ ECU มีข้อมูลมาให้ หัวฉีดเป็นอย่างนี้เนาะ ง่ายๆ ก็คือถ้าเป็น exciter นะครับ จะมีแดงดำนี่ขั้วบวกขั้วลบ ไอ้ปลั๊กที่เป็นสายห่อนี่คือตัวชิฟเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นตรงรุ่น 155 150 นะครับ สายเหลือง สายเหลืองเข้าคอยล์นะครับ ตัวหน้า สายแดง สายแดงผมเข้าสวิตช์กุญแจนะครับ สีน้ำตาลคอยล์ตัด ปิดเปิดนะครับ ตามกุญแจ แล้วก็สีดำผมเข้ากาวครับ ตามนี้นะครับ เวลาทำงานก็ดูครับ จะมีไฟอยู่ เวลาเตะจะกระพริบแป๊บๆ นี่ครับ คือใช้งานได้เลยครับ